วันนี้นะครับจะเป็นสินเชื่อออนไลน์อีกหนึ่งตัวนะครับที่เราไม่เคยพูดถึงในช่องนี้เลยนะครับผม อันนี้ recheck แล้วก็ถูกกฎหมายอีกเช่นกันนะครับ แต่ระวังนะครับพวกมิจฉาชีพก็จะเอาแบรนด์เนี่ยไปใส่โลโก้เออไปใส่โปรไฟล์ใน ไลน์ แล้วก็มาหลอกลวงหลอกถาม ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ตัวนี้เขามีแอป สามารถดาวน์โหลดบน Play Store ได้เลยนะครับผม ลักษณะของสินเชื่อวันนี้จะเป็นสินเชื่อเงินก้อนทันใจนะครับผม ยื่นกู้ได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ วงเงินกู้สูงสุด ห้าหมื่น บาทนะครับ ไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะครับ ดอกเบี้ยเพียง สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อเดือนนะครับ ผ่อนชำระสูงสุดนะฮะนาน สิบแปด เดือนเลยครับผม แล้วก็ไม่มีค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมนะครับ ฉะนั้นไอ้พวกการโอนก่อนอะไรพวกนี้ก่อนที่จะได้รับการอนุมัติตัดทิ้งไปเลยนะครับผม วันนี้จะมาพูดถึงนะฮะสินเชื่อแบรนด์นี้เลยครับ สินเชื่อ Money Hub นะครับผม เขาบอกผ่อนสบายนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเบาๆนะฮะเพียง สองจุดสี่เก้า บาทต่อวันครับผม เราตามมาดูรายละเอียดเลยนะครับ อย่างแรกเลยถ้าเราอยากจะรู้จักเขาเพิ่มเติมนะครับ เราสามารถเข้าไปที่ Google นะครับ แล้ว search ค้นหา Money Hub M O N E Y แล้วก็เคาะนะครับ แล้วก็ H U B นะครับ Money Hub นะครับผม ก็จะขึ้นมาหน้าตาอย่างนี้ อ่า เดี๋ยวผมขึ้นให้ดู เว็บไซต์เขาชื่อเอ่อ ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่ฮับเซอร์วิส ดอท คอม นะครับ เราคลิกเข้าไปเลยครับ โลโก้เขาจะเป็นอย่างนี้ครับ พอเข้ามาแล้วนะฮะ หน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้ครับผม อ่ะ เรามาเข้าดูรายละเอียดสินเชื่อเงินก้อนทันใจของ Money Hub เขากันดีกว่าครับ เขาบอกว่า Money Hub เนี่ย ตัวนี้เป็นแอปสินเชื่อที่ไว้ใจได้นะครับ โดยที่รายละเอียดก็คือวงเงินกู้สูงสุด ห้าหมื่น บาทนะครับ แล้วก็ดอกเบี้ยเพียง สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนครับ ยังอยู่ภายใต้ที่กฎหมายกำหนดนะครับ ถัดมานะครับผ่อนสูงสุด สิบแปด เดือนนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับเขาบอกว่าไม่ต้องมีหลักประกันหรือผู้ค้ำประกันนะครับ ถัดมานะครับเราสามารถยื่นกู้ออนไลน์ได้ทุกที่ทุกเวลาครับ เขาบอกว่าอย่างนี้เพราะอะไร สามารถดาวน์โหลดนะครับบน iOS แล้วก็บน Android ได้ครับผม ถัดมาเรามาดูคุณสมบัติผู้กู้นะครับของสินเชื่อเงินก้อนทันใจ Money Hub เขากัน อย่างแรกเลยนะครับต้องเป็นบุคคลที่เป็นสัญชาติไทยนะ อายุ ยี่สิบ ถึง ห้าสิบแปด ปีครับ ถัดมานะครับเขาขอให้เป็นบุคคลที่มีรายได้ต่อเดือนนะครับอย่างน้อย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปครับ แล้วก็ถัดมานะครับควรจะต้องมีคุณสมบัติอื่นๆเพิ่มเติมนะฮะ อาทิเช่น แน่นอนเลยต้องมีเบอร์โทรศัพท์นะครับที่สามารถติดต่อได้สะดวกนะครับผม ส่วนเอกสารประกอบนะครับในการยื่นกู้นะครับใช้แค่ข้อมูลบัตรประชาชนนะครับ บัญชีหน้าแรกนะครับระบุชื่อเจ้าของบัญชีธนาคารใดก็ได้นะครับ เอกสารแสดงรายได้ สี่ถึงหก เดือนนะครับ ถ้าจะให้ดีก็ หก เดือนนะครับ จะยิ่งแน่นอนเพิ่มขึ้นครับ โดยถัดมานะครับแผนธุรกิจรูปแบบนะครับ Money Hub เขาบอกว่าผู้กู้สามารถดาวน์โหลดได้ในแอปพลิเคชันนะครับผม เรามาดูวิธีการสมัครเขากันนะครับ เขาบอกขั้นตอนที่หนึ่งนะฮะให้เราลงทะเบียนใช้แอป Money Hub นะครับยังไงบ้างนะครับ โดยอย่างแรกเลยให้ดาวน์โหลดแอป Money Hub มานะครับ เราไม่ต้องห่วงไม่ใช่แอปเถื่อนนะครับ เพราะว่าเขามีให้ดาวน์โหลดใน Play Store นะครับ ก็คือระบบ Android นี่เองนะครับ และก็หรือจะดาวน์โหลดบน App Store นะครับ ก็คือมือถือระบบ iOS พวก iPhone นี่เองนะครับ โดยสามารถกดคำว่า Money Hub ภาษาไทยได้ครับ ถัดมานะครับก็ให้เรากดสมัครสมาชิกนะครับ เพื่อทำการลงทะเบียนนะครับ ถัดมาพอเราดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ให้เรากดสมัครสมาชิกนะครับ เพื่อทำการลงทะเบียนนะครับ ซึ่งการลงทะเบียนก็ง่ายๆนะครับ เพียงแค่มีบัตรประชาชนนะครับ สมุดบัญชีหน้าแรก แล้วก็รายการเดินบัญชีย้อนหลัง สี่ถึงหก เดือนแค่นี้เองครับ แล้วก็ถัดมาเขาก็จะให้เราตั้งรหัสผ่านนะครับ และกรอกข้อมูลนะครับ ตั้งรหัสผ่าน หก หลักสำหรับเข้าแอปนะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลตามขั้นตอนเข้าไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ถัดมานะครับเขาก็จะให้กรอกข้อมูลส่วนบุคคลตามขั้นตอนที่แสดงบนหน้าจอแอปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่ตามทะเบียนบ้านนะครับผม ที่อยู่ปัจจุบันข้อมูลบัตรประชาชนและวันเดือนปีเกิดนะครับ ไม่ยากครับง่ายๆ แล้วก็ถัดมาก็จะให้เรากรอกข้อมูลประวัติการทำงานพร้อมระบุรายได้รายจ่ายต่อเดือนนะครับ อย่างที่บอกรายได้เราใส่เต็มไปเลยครับ มีโบนัสเอาหารเฉลี่ยแล้วก็ใส่ไปด้วยนะครับผม ส่วนถัดมาเขาจะให้แนบเอกสารดังนี้นะครับ ผู้ใช้งานนะครับจะต้องทำการถ่ายภาพนะครับ ถ่ายภาพให้ชัดที่สุดนะครับ เพื่อแนบเอกสารดังนี้นะครับผม ถ่ายภาพให้อยู่ในกรอบที่กำหนดนะครับ แล้วก็เอกสารทุกอันนะครับเขาบอกให้เซ็นสำเนาถูกต้องนะครับผม โดยที่เราระบุวัตถุประสงค์ไปได้ด้วยครับ เขียนค่าขีดค่านะครับ แล้วก็ระบุวัตถุประสงค์ไปว่าใช้เพื่อขอยื่นสินเชื่อกับบริษัท Money Hub Service จำกัดเท่านั้นนะครับอ่ะเราผ่านขั้นตอนที่ หนึ่ง ไปแล้วนะครับ มาดูขั้นตอนที่สองนะครับ ก็คือการยื่นขอสินเชื่อและทำสัญญาครับ อย่างแรกเลยนะฮะในแอปนะครับ เราก็กดที่ ยื่นขอสินเชื่อนะครับ กดยื่นขอสินเชื่อเพื่อเริ่มขั้นตอนการยื่นขอสินเชื่อครับ ถัดมาในขั้นตอนการกรอกข้อมูลนะครับ ระบบเขาจะดึงข้อมูลจากการที่เราสมัครสมาชิกไว้นะครับ ทั้งนี้เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการยื่นสินเชื่อนะครับ แล้วก็ขั้นตอนถัดมาในเรื่องของเพิ่มรายการหนี้สินและสินทรัพย์นะครับผม เราก็กดเพิ่มรายการหนี้สินและสินทรัพย์ของเราตามข้อมูลที่แสดงบนหน้าจอแอปได้เลยครับผม แล้วก็ถัดมานะครับจะเป็นขั้นตอนการตรวจสอบเอกสารที่แนบมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผม โดยที่หากเอกสารที่เราแนบมาเราดูได้เลยว่าชัดเจนไม่ชัดเจนนะครับจากสายตาของเรา เราสามารถแก้ไขใหม่ในหน้านี้ได้นะครับ ก็พวกอะไรบ้าง เช่น ภาพถ่ายนะครับหน้าเราที่คู่กับบัตรประชาชนตัวจริง ภาพถ่ายสำเนาบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็ภาพถ่ายสมุดบัญชีหน้าแรกอะไรประมาณนี้นะครับผม โดยที่ขั้นตอนถัดมานะครับก็จะแนบสำเนาสลิปเงินเดือนที่มีการเซ็นรับรองนะครับ แล้วก็อัปโหลด statement ย้อนหลัง สี่ถึงหก เดือนนะครับ เราสามารถกดที่เครื่องหมายบวกนะครับเพื่อเพิ่มเอกสารสลิปเงินเดือนเราได้นะครับผมที่เราถ่ายภาพไว้นะครับ ส่วนตัว statement นะครับ สี่ถึงหก เดือนย้อนหลังเนี่ยเราสามารถกดที่คำว่าเลือกไฟล์นะครับผมเพื่ออัปโหลดเอกสาร statement จากธนาคารต่างๆ ที่เราได้ทำการดาวน์โหลดไว้นะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลรหัสผ่านเข้าไฟล์นะครับ โดยส่วนใหญ่อะสมมุติว่า เดี๋ยวนี้แบงก์ต่างๆเขาส่งมาเขาจะส่งมาเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ใช่ไหมครับ จากเเวลาเราขอ e-statement เนี่ยแล้วมันก็ต้องมีรหัสผ่านนะฮะที่เขาจะระบุด้วย ไม่ว่าจะเป็นวันเดือนปีเกิดหรืออะไรต่างๆ จะเป็นคศพศอย่างเงี้ยเราก็ใส่รหัสเข้าไปในขั้นตอนนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยใครเคยกู้ออนไลน์จากพวกแอปออนไลน์ต่างๆเนี่ยก็จะคุ้นกับขั้นตอนนี้อยู่นะครับ ขั้นตอนที่ สองจุดหก นะครับให้แจ้งวงเงินที่เราต้องการนะครับ อันนี้เขาบอกให้ระบุวงเงินที่เราต้องการนะครับ พร้อมแจ้งเลขบัญชีธนาคารปลายทางของเรานะครับ ที่เราต้องการให้เขาโอนเงินเข้านะครับ จากนั้นเราก็กดนะฮะคำว่ายื่นคำขอครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับ ชื่อบัญชีต้องตรงกับชื่อผู้กู้นะครับผม
ขั้นตอนที่ เจ็ด นะครับ ระบบจะทำการประเมินการอนุมัติสินเชื่อให้เบื้องต้นนะครับ จากนั้นให้กดคำว่ากดที่นี่เพื่อยื่นขอสินเชื่อครับ ขั้นตอนที่ แปด นะครับ ให้เราอ่านรายละเอียดเงื่อนไขเพื่อรับทราบข้อกำหนดก่อนการทำสัญญาสินเชื่อ จากนั้นนะฮะเราก็กดติ๊กถูก และก็กดยืนยันสัญญาครับ สองจุดเก้า นะครับ ระบบจะทำการแจ้งผลเบื้องต้นภายใน ห้า นาทีนะครับ และผู้เกี่ยวข้องเขาจะเร่งพิจารณาเอกสารที่ได้รับและแจ้งผลอีกครั้งภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงครับผม
มาขั้นตอนใหญ่นะฮะขั้นตอนใหญ่ที่ สาม แล้วนะครับผมตรวจสอบสัญญาสินเชื่อและรับเงินนะครับผมโดยที่อย่างแรกนะครับเขาให้ตรวจสอบสัญญาสินเชื่อนะครับเราก็สามารถกดปุ่มดูรายละเอียดแล้วก็ตรวจสอบได้นะครับถัดมา สามจุดสอง นะครับให้สรุปรายละเอียดการทำสัญญานะครับผมเราสามารถตรวจสอบนะฮะสรุปรายละเอียดก่อนทำสัญญาสินเชื่อตัวนี้ได้นะเมื่อเราตรวจสอบเรียบร้อยแล้วเราก็กดปุ่มที่คำว่ายอมรับเงื่อนไขครับแล้วก็ สามจุดสาม นะครับรอรับเงินสินเชื่อนะครับหลังจากที่เราได้ทำสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับผมระบบเขาจะทำการโอนเงินให้เรานะครับภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับผมพอโอนเสร็จระบบจะส่งข้อความว่าโอนเงินสำเร็จแล้วทางเบอร์โทรศัพท์ที่เราได้ลงทะเบียนไว้ครับ โดยที่นะฮะเพิ่มเติมพออันนี้อนุมัติเรียบร้อยแล้วนะ ขั้นตอนวิธีการชำระค่างวดนะครับผมเราสามารถชำระค่างวดผ่านช่องทางต่างๆ ดังนี้ได้ครับ ก็บอกอย่างแรกเลยชำระผ่าน คิว อาร์ Code นะครับ อันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ผมชอบนะครับในการชำระของแบรนด์อื่นๆนะครับผมแล้วอย่างที่ สอง ก็คือชำระผ่านเคาน์เตอร์ธนาคารนะครับ ใครสะดวกวิธีนี้ก็ใช้วิธีนี้ได้ครับ ซึ่งหากใครมีคำถามเพิ่มเติมนะครับ สงสัยตรงไหนนะฮะอยากสอบถามสามารถโทรไป call center เขาฝ่ายบริการลูกค้านะครับของแบรนด์นี้ได้เลยนะครับ โทร ศูนย์สอง นะครับ แปดสองหนึ่ง หกเจ็ดหนึ่งศูนย์ ครับผมสำหรับวันนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ให้เราได้เสริมสภาพคล่องนะครับ ผู้ชมได้เสริมสภาพคล่องแล้วอย่าลืมนะฮะกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้ผู้ชมมีสภาพคล่องที่ดีขึ้นนะครับ หมดภาระไวๆนะครับผม